ทำไมตอบโง่จัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่าเถียงมันไม่ได้ทำให้เธอดูดีขึ้น
หนูเติมน้ำตาลเหรอคะแก้เผ็ด
แก้เผ็ดค่ะก็คือกินแต่ของหวานกินแต่ไขมันอะไรเงี้ยตลอดให้มันหายเผ็ด
อาจารย์ก็คิดว่าถูกทางแล้วนะคะ
รักษามารยาทนะคะถึงแม้ว่า CEO อาจจะไม่ค่อยมีมารยาทแต่เราก็ยังรักษามารยาทเอาไว้อย่างสม่ำเสมออันนี้ชื่นชมเราอาจจะ control คนอื่นไม่ได้แต่สำคัญที่สุดคือเรารักษามาตรฐานความเป็นมืออาชีพของเรานะคะ
เวลาน้องหนิงไปขอพ่อแม่น้องหนิงต้องขอให้ทุกทีมขายดีหมดนะคะทุกทีมดีหมดนะคะหนูจะได้ไม่เป็นตำบลกระสุนตกนะคะอย่าให้คำพูดหรือพฤติกรรมเนี่ยครับมาทำลายน้ำใจและทำให้เราหยุดพัฒนาตนเองและหยุดสร้างผลลัพธ์ที่ดีนะครับเพราะยังไงผลลัพธ์จะเป็นตัวคุ้มครองเรา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องหนิงจ้า
น้องหนิงนะ
น้องหนิงโอ้ชื่อน่ารัก
ครับวันนี้น้องหนิงมีอะไรอยากปรึกษาพี่ทั้งสองท่านครับ
คือหนูอ่ะ มีปัญหาหนักใจเกี่ยวกับหัวหน้างานนิดหน่อยอะค่ะเอาจริงๆมันก็ไม่นิดหรอกแต่ว่า <laughs> เรื่องมันก็ผ่านมาพอสมควรแล้วแต่มันยังแบบ ตกค้างอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าหัวหน้างานเราอะคือเขาพูดกับเราไม่ค่อยดีเลยที่จริงมันก็ไม่ใช่แค่กับเราหรอกก็กับทุกคนนั่นแหละบางครั้งเขาก็
อืม
ชอบเอาความผิดของใครคนใดคนหนึ่งอะไปประจานในกลุ่มใหญ่แล้วก็ใช้คำหยาบใช้คำอะไรอย่างเงี้ยในการด่าทอแบบพนักงานอะเราบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันหนักหนาเหมือนกันนะจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็ได้เจอกับตัวเองด้วยเหมือนกันอย่างของเคสหนูเองอะมันก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนตอนนั้นน่ะหนูก็ ตอบแชทลูกค้าแบบตอบตอนนั้นตอบผิดพลาดไปแล้วคือคราวนี้เขาก็เลยเริ่มจากการที่ว่าเขาแคปที่เราตอบแชทมาอย่างเงี้ยค่ะเอามาลงในกลุ่มที่มีแต่ทีมเราก่อนแล้วบอกว่าทำไมตอบโง่จัง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากคำว่าทำไมตอบโง่จังเราไม่ควรตอบอย่างนี้นะแล้วคือด้วยความที่เราอ่ะเออก็อยากเราพยายามที่จะแบบทำแบบ make it right อะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามไปอธิบายว่าเออเรื่องราวต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นแล้วหลังจากนั้นเขาก็พิมพ์เข้ามาเลยว่าอย่าเถียง
โอ
ถ้าเกิด้ ว่าไม่เคยทำอะไรในชีวิตนี้ได้ดีเท่าเขาอย่าเถียงมันไม่ได้ทำให้เธอดูดีขึ้น
อ๋อ
ตอนวินาทีนั้นเราแบบหู หูแบบหูเอาดีๆ เอาดีๆ
อ๋อ
ตอนนั้นคือตอนนั้นแบบตอนนั้นงงงมากว่าแบบเฮ้ยเราทำผิดเราทำอะไรแบบผิดหนักหนาขนาดนั้นเลยเหรอแบบคือมันถึงกับขั้นต้องอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
แล้วอันนั้นน่ะคือช็อกที่หนึ่งช็อกที่สองคือด้วยความที่แบบ โซเชียลมีเดียของเราอะเราไม่ได้ล็อก account ไว้ แล้วคราวเนี้ยอยู่ๆอะเขาก็แคปหน้าโซเชียลมีเดียเรา เข้ามาแล้วส่งเข้ามาในกรุ๊ปแล้วก็บอกว่าถ้าเก่งจริงต้องเก่งทุกเรื่องอย่าเก่งกับเรื่องแบบนี้พี่ไม่ชอบ ซึ่งตอนนั้นงงมากว่า เรื่องส่วนตัวของเราอ่ะมันมาเกี่ยวกับเรื่องงานได้ยังไงเรื่องส่วนตัวเราไม่สามารถเอามาตัดสินผลงานอะไรของเราได้เลยถ้าเกิดแบบ
อือหือ
นี่รู้สึกว่าเออถ้าเราทำผิดอะไรอ่ะก็ว่ากันไปตามผิดเป็นติเพื่อก่ออะไรมากกว่าแต่สิ่งที่เขาทำอ่ะมันดูเหมือนกับว่าแบบเป็นการด่าเพื่อความสะใจด่าเพื่อประจานอย่างนั้นเลยอะค่ะหนูก็เลยแบบ อืม หนักใจจังเลยอันนี้ก็เหมือนแบบ เหมือนเป็นปมใหญ่ๆกับการทำงานที่นี่เลยอะว่าแบบโอ้ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดอีกเราจะแบบ เราจะอยู่ยังไงเออเราจะยังไหวไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นโอ้หนูก็หนักกับพี่แบบคือร้องไห้ไม่ออกนะแต่อึ้งแดกไป2-3 วันเลยอะ จริงๆ
<chuckles>
แล้วปกติหัวหน้าเราเป็นคนพูดจาอย่างนี้ตลอดเวลาหรือเปล่าคะ
เหมือนกับว่าต่อหน้าอะไรเงี้ยเขาไม่ได้พูดคำหยาบบ่อยแต่ถ้าพูดก็จะพูดให้ได้ยินไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอเวลาเขาพิมพ์ในแชทในอะไรเงี้ยเขาแทบจะพิมพ์หยาบตลอดเวลาเลย
อ๋อ
อืม
อืม
ระบายอารมณ์ด้วยการเขียนอ๋อ
อื
ใช่คือแบบไม่ว่าจะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่อะไรเงี้ยแบบนี้ตลอด
ม
เราเองปกติแล้วความสัมพันธ์กับหัวหน้าเราเป็นไงบ้างคะ
อ่าคืออาจจะต้องบอกว่าคือหัวหน้าเราคนเนี้ยคือไม่ใช่หัวหน้าแผนกแต่คือเขาเป็นแบบระดับแบบCEO อะค่ะ
ฮะ
ใช่เขาเป็นระดับ
<laughs>
CEO ที่แบบเขาจะคอย observe งานคอย observe
อ๋อ
พวกแบบแผนกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นหัวหน้าสายตรงของเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ได้เป็นหัวหน้าสายตรงของเราซึ่งหัวหน้าเราอะก็โดนแบบเนี้ยมาจากเขาอีกทีด้วย
อืม อื
อื
อืมทุก
ม
ม
พูดง่ายๆคือทุกคนในทีมโดนหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วเราได้คุยกับเพื่อนๆบ้างไหมคะว่าเพื่อนๆคิดกันยังไงจะแก้ปัญหายังไงดี
เคยคุยค่ะซึ่งและเรื่องนี้ก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำว่าที่จริงอ่ะเรามันก็จะมีอยู่สองทางว่าถ้าอยากทำให้เขาแบบหยุดพูดหยุดอะไรเงี้ยก็แค่ทำตามที่เขาบอกแล้วก็อย่าไป
อืม
ใส่ใจแต่มันก็จะมีบางครั้งเหมือนกันที่เราก็พูดเรียกได้ว่าไม่ยอมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตอบกลับแบบที่หยาบคายไปอะค่ะก็จะยังใช้ถ้อยคำแบบถ้อยคำดีๆถ้อยคำที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นหลักฐานว่าเอ้ยเราไปพูดคำหยาบ
อืม ค่ะ
อืม
ตอบโต้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่แบบเราก็แบบมีพยายามแก้เผ็ดเขาบ้างบางครั้งเหมือนกัน
โอ
อืม้ เหมือนเติมน้ำตาลเหรอคะแก้เผ็ด
แก้เผ็ดแก้เผ็ดค่ะก็คือกินแต่ของหวานกินแต่ไขมันอะไรเงี้ยตลอดให้มันหายเผ็ด
อืม อาจารย์ก็คิดว่าถูกทางแล้วนะคะจ้ะ
ใช่ค่ะ
แต่เราเองไม่เคยมีการโต้ตอบกับเขาแบบไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยเลยเพราะลึกๆแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเราเราก็คงไม่อยากทำอย่างนี้กับใคร
โอเค
อื
อืม
อืม
ม
แบบถึงแม้ว่าเขาจะทำอย่างนั้นกับเราแต่เราก็เลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้นกลับไปดี
อืม
อื
กว่าค่ะ
อืมอืม
ม
คือกรณีของน้องหนิงนี่ฟังดูแล้วก็น่าหนักใจแทนเนาะเพราะว่าคู่กรณีของคุณนี่มันเรียกว่าชกกันคนละรุ่น จะชกกันคนละรุ่นจริงๆนะคะอันนี้เรียกว่ายืดสุดปลายนวมยังอาจจะชกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะคะ
ใช่
คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่ชูคิดว่าถ้าเรามีโอกาสก็อาจจะต้องดูซิว่ามีโอกาสที่จะคุยกับเขาได้ไหมนะคะเพราะว่าจากเมื่อสักครู่ที่ได้ยินก็คือ ปกติแล้วเวลาพูดคุยกันก็จะไม่พูดคำหยาบเนาะแต่ว่าพอเวลาเขียนเนี่ยก็จะมีการใช้คำพูดคำจาที่ระบายอารมณ์ออกมาอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งพี่ชูคิดว่าอาจจะไม่ค่อยถูกต้องและไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับอีกอันนึงก็คือการสื่อสารในหมู่สังคมสาธารณะเนาะ
ครับ
เวลาถ้าสมมติทำผิดหรืออะไรเนี่ยก็คือการเตือนมันก็ควรจะต้องเตือนอย่างเหมาะสมไม่ใช่ไปเตือนหรือว่าไปเขียนว่ากันแรงๆกันในที่ตรงนั้นก็คงจะไม่ใช่คราวนี้ ก็อาจจะต้องมีหาโอกาสคุยกันกับอีกอันนึงพี่ชูคิดว่าไม่แน่ใจว่าที่บริษัทมีฝ่ายบุคคลไหมคะ
มีค่ะมีแต่ว่า ก็ <chuckles> มันก็น่าหนักใจตรงที่ว่าฝ่ายบุคคลของเราเขาก็
ฝ่ายบุค
take action อะไรมากไม่ได้เพราะว่า
อ่า
โดนมาฉ่ำเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือฝ่ายเหมือน เหมือนก็โดนกันทั่วหน้าค่ะ <chuckles>
อื
อืม
มโอเคบริษัทเราไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าบริษัทเราเป็นบริษัทใหญ่คะ
เป็นขนาดกลางแล้วกันค่ะไม่ใช่บริษัทใหญ่มาก
โอเค โอเคโอเคคือพี่ชูก็ไม่อยากโลกสวยเนาะบางทีเราก็รู้แหละว่าบางเรื่องมันแก้ได้บางเรื่องมันก็แก้ไม่ได้นะคะแต่ถ้าจะให้แนะนำแบบที่มันเป็นวิธีการที่ปกติเราควรจะทำกันก็คือว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าตรงของเราก็ยังพอคุยได้อันนี้อาจจะลำบากนิดนึงว่าเป็นหัวหน้าระดับสูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็คงต้องหาองค์กรกลางเข้ามาช่วยองค์กรกลางของเราที่มีอยู่ในบริษัทก็น่าจะต้องเป็น
อืม ครับ
HR อันนี้เราคงไม่ได้ฟ้องหรอกเพราะว่าพี่ก็คิดว่าอย่างอาจารย์บีว่านะ
ครับ
HR ก็คงโดนมาเหมือนกันก็อาจจะต้องเล่าให้ HR ฟังนะคะเป็นการสื่อสารเป็นการให้ข้อมูลเอาไว้นะคะเพราะว่าวิธีการทำงานในองค์กรเนี่ยมันต้องมีกฎกติกามารยาทอยู่เราไม่รู้หรอกว่าพฤติกรรมที่ CEO ท่านพูดเนี่ยเป็นเพราะว่าความรู้สึกเป็นกันเองจนเกินไปหรือเปล่าจนเกินขอบเขตของความเป็นกันเองการทำงานร่วมกันอาจจะต้องมองในมุมของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม
นะคะหรือว่าแกมีอะไรติดค้างในใจหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราคิดว่าคุยตรงไม่มีประโยชน์ ก็อาจจะต้องหาคนตัวช่วย HR เองก็คงอาจจะต้องหาเวเนาะอันนี้พี่ชูคิดว่า HR ต้องเข้ามาทำหน้าที่ คือในมุมหนึ่งแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งน้องๆพร้อมใจกันลุกขึ้นมาแล้วเดินจากไปเนี่ยก็คงไม่ใช่สิ่งที่องค์กรต้องการนะคะอันนี้ก็คงจะต้องเป็น
ครับ
กระบวนการตรงนั้นเพราะว่าพี่เชื่อว่า บางทีเรื่องของการทำงานแบบมีระยะ
ครับ
ก็อาจจะต้อง ทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็พี่ว่ามันเป็นเขาเรียกภาษาฝรั่งก็คือมันเป็นเรื่องของ branding อะเนาะ
อืม
มันเป็นยี่ห้อของ CEO อะถ้า CEO เป็นแบบนี้คนข้างนอกรู้เขาก็คงไม่อยากมาทำงานด้วยเนาะ
ครับ
คือพูดจาไม่ดีใส่น้องๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือขณะเดียวกันพี่ชูคิดว่าพวกเราเองเวลาทำงานก็อาจจะเน้นงานเป็นหลักแล้วกันเนาะเน้นงานเป็นหลักนะคะแบ่งเส้นระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ชัดเจนแล้วก็รู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ชื่นชมนะคะที่น้องหนิงเองยังรักษามารยาทนะคะถึงแม้ว่า
อืม
CEO อาจจะไม่ค่อยมีมารยาทแต่เราก็ยังรักษามารยาทเอาไว้อย่างสม่ำเสมออันนี้ชื่นชมแล้วก็ขอให้คงเอาไว้ค่ะเพราะพี่เชื่อว่าในมุมนึงแล้วเนี่ยเราอาจจะควบคุมคนอื่นไม่ได้แต่สำคัญที่สุดคือเรารักษามาตรฐานความเป็นมืออาชีพของเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับส่วนของอาจารย์ก็เห็นด้วยกับพี่ชุนะครับว่าพอเป็นคนที่ไม่ได้เป็นหัวหน้าติดตัวเราครับทีนี้อาจจะต้องใช้ตัวช่วยอย่างเช่น HR แล้วก็อีกตัวช่วยหนึ่งนะครับซึ่งเราต้องใช้กำลังแต้มบุญของเรานะครับในการภาวนาว่าให้ผู้บริหารของเราเนี่ยได้เจอที่ปรึกษาที่คอยมาเป็นกระจกสะท้อนให้เขาเห็นพฤติกรรมบางอย่างตรงนั้นนะครับเนาะที่น้องหนิงเล่าให้ฟังนะครับทีนี้อาจารย์จะกลับมาในสิ่งที่น้องหนิงทำได้และโฟกัสได้ละกันหนึ่งอาจารย์เชื่อว่าผลลัพธ์หรือผลงานจะเป็นตัวปกป้องเราได้ดีที่สุดนะครับหนึ่งคือถ้าเราทำผลลัพธ์หรือผลงานได้ดีเนี่ยทุกองค์กรต้องการตัวเรานะครับเนาะถ้าองค์กรนี้ไม่ต้องการยังมีองค์กรที่ต้องการตัวเราอย่าให้ คำพูดหรือพฤติกรรมเนี่ยครับมาทำลายน้ำใจและทำให้เราหยุดพัฒนาตนเองและหยุดสร้างผลลัพธ์ที่ดีนะครับเพราะยังไงผลลัพธ์จะเป็นตัวคุ้มครองเรานะครับเนาะอันที่สองก็อาจารย์คิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยได้คุยกับทาง HR หรือว่าถ้ามีโอกาสได้สะท้อนถึงทางทีมผู้บริหารนะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่ทีนี้ทำไงที่เราจะ release pressure คือเราไม่กดดันเราไม่เครียดกับคำพูดคำจาของเขานะแล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้ถามนิดเดียวครับว่าพี่ CEO ท่านนี้ครับเขาเพศอายุวัยสถานะเป็นยังไงบ้างคะพอเท่าที่บอกได้ผู้ชายผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่สถานะโสดสมรสเป็น single mom หรืออะไรอย่างเงี้ยครับพอทราบไหมคะ
หมายถึงหัวหน้าเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนนี้แหละค่ะ
เขาน่าจะอายุ30ปลายๆอะค่ะแล้วก็เป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นขออนุญาตนะคะชายแท้ไหมคะหรือว่าเป็น LGTV+ คะ
เป็น LGTV ค่ะ
อ๋อเป็น LGTV นะ โอเค
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ แล้วเขาเป็นทุกช่วงหรือว่าเป็นบางช่วงของเดือนคะในอาการวินเหวี่ยงอะไรเงี้ยค่ะ
มันจะมีช่วงที่เขาเป็นหนักมากๆเลยก็คือจะเป็นช่วงแบบ1-2 เดือนอ่ะจะเป็นอย่างนั้นทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางช่วงก็จะมีเบาๆลงบ้าง
อ๋อเหวี่ยงเป็นรายไตรมาส
น้องหนิงคะอาจารย์ถามนิดนึงว่าพอจะจับสังเกตได้ไหมว่า เขาเนี่ยมีปฏิกิริยาโดยที่มีสิ่งไหนเป็นสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นไหมคะอย่างเช่นผลงานผู้คนสถานการณ์เหตุการณ์อะไรเงี้ยที่ทำให้เขารู้สึกแบบปี๊ดแตกระเบิดลงอะไรเงี้ยพอมีสัญญาณหรือตัวกระตุ้นที่พอมองเห็นบ้างไหมครับ
ถ้าจากที่เดาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ผลงานหรืออะไรต่างๆไม่ได้ดั่งใจเขาอะค่ะแต่ว่าก็จะเป็นในบางครั้งที่ว่าผลงานของทีมหนึ่งไม่เป็นที่น่าพอใจแต่ก็จะมาวีนกับอีกทีมหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยหรือไปวีนกับทีมอื่นๆด้วยทั้งหมดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มาลงทีมหนึ่ง โอเค ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเวลาน้องหนิงไปขอพ่อมงพ่อแม่น้องหนิงต้องขอให้ทุกทีมขายดีหมดนะคะทุกทีมดีหมดนะคะหนูจะได้ไม่เป็นตำบลกระสุนตกนะคะโอเคอันนี้ก็โอเคก็ สุดท้ายอาจารย์ก็พอเข้าใจบริบทมากขึ้นก็อันนี้แอบเข้าข้าง CEO หรือผู้บริหารเล็กน้อยนะครับซึ่งไม่รู้จะถูกต้องหรือเปล่าก็แน่นอนว่าสิ่งที่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกกับทางน้องหนิงเนี่ยอาจารย์เห็นด้วยกับพี่ชูว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่ว่าจะเป็นการทำตรงข้ามกับสิ่งที่มันควรเป็นก็คือติในที่แจ้งและแอบไม่ชมในที่ลับ <laughs> จริงๆมันต้องทำตรงข้ามกันคือติในที่ลับและชมในที่แจ้งนะครับเนาะอันนี้อาจารย์ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักแล้วก็รวมถึงการสื่อสารด้วยตัวอักษรเนี่ยมันไม่ work มากๆเลยนะเพราะว่าที่เขา
อืม อืม อืม
cap มาแล้วก็พิมพ์เป็นตัวอักษรเนี่ยอาจารย์ว่าไม่น่ารักนะครับแต่อยากให้มองเหรียญมันมี2ด้านนะครับหนิงว่าการที่เขาเป็น
อืม
CEO เขาจะมี pressure ที่สูงจากผลลัพธ์ที่มันไม่เข้าเป้าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของ
อืม
cash flow เรื่องของการเดือดร้อนอะไรต่างๆหากผลงานมันไม่เข้าเป้าแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่รู้วิธีการระบายความเครียดหรือความกดดันยังไงก็มาลงกับลูกน้องซึ่งอาจารย์ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักแต่เราก็อยากจะให้
ค่ะ ค่ะ
empathy แล้วกันเนาะหัวหน้าหรือคนที่โตกว่าซึ่ง บางคนบอกเอ้าพี่เขาโตกว่าเขาตำแหน่งสูงกว่า
อืม
น่าจะมี maturity มากกว่าหนูซึ่งเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ
อืม
เรื่อง maturity เนี่ยหรือความภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไรครับชื่อ maturity นะ
วุฒิภาวะ
วุฒิภาวะเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับวัยนะคะบางคนอายุน้อยก็จะมีวุฒิภาวะที่สูงก็ได้บางคนอายุมากหรือมีเรื่องสั่นสะเทือนทางใจก็อาจจะมีวุฒิภาวะที่ต่ำหรืออ่อนไหวตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างนะครับบางคนมีเรื่องคนในบ้านป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่มีเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพส่วนตัวแต่
อืม
anyway ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยวิธีการแสดงออกก็ไม่ควรจะเป็นทางนี้นะครับแต่ขอให้การคิดแบบนี้นะครับหนิงอาจจะไม่ได้ทำให้พี่เขาดีขึ้นในช่วงค่ำคืนแต่อย่างน้อยอาจารย์คิดว่าทำให้หนิงเนี่ยแล้วก็คนที่โดนวีนเนี่ยสบายใจมากขึ้นแล้วก็ไปต่อ
อืม
นะครับเนาะ
พี่ชูคิดว่าเรื่องของการมีสิ่งเร้าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราพอจับสังเกตได้พี่ชูว่าตรงนี้จะทำให้ เราอาจจะเข้าถึงหัวหน้าหรือเข้าถึง CEO ได้ดีขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยบางทีมันเป็นไปได้ไหมว่าที่เขามาเหวี่ยงวีนกับเราเนี่ยเป็นเพราะว่าความไม่สบายใจหรือว่าความไม่ถูกใจของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกถ่ายทอดลงมาให้เราเพราะฉะนั้นบางทีเรื่องของการทำงานกับหัวหน้างานของเราให้รับทราบความคาดหวังของ CEO ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะลองค้นหาดูนะคะเพื่อที่เขาก็คงอยากจะให้เรามีผลการทำงานที่ดีเนาะเพราะจากที่ฟังดูก็เหมือนว่าเขามักจะอารมณ์ไม่ดีเวลาที่งานมันออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็มีที่มาที่ไปก็ตรงแก้ที่ต้นเหตุนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ปลายเหตุมันก็จะได้ออกมาอย่างสวยงามเนาะ
ขออนุญาตเสริมพี่ชูนิดเดียวครับว่าไม่แน่ว่าพี่ท่านนี้อาจจะมีลักษณะเป็น perfectionist คือต้องการให้งานมันเนียบงานมันเป๊ะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะทีนี้ถ้าแน่นอนว่าบางครั้งมนุษย์เราอ่ะมันมี human error อาจจะเป็นทางเลือกที่3ที่อาจารย์คิดได้เร็วๆนะครับหนิงก็คือว่าเนื้องานประเภทนี้มันมีการผิดบ่อยๆงั้นทีมเรามีการประชุมทีมเพื่อ set template บางอย่างดีไหม pattern หรือ template บางอย่างเพื่อให้การตอบแชทหรือการตอบอะไรเนี่ยมันทันเวลามันถูกต้องมันอยู่ใน standard ของพี่ CEO รู้ไหมครับหากเขาเป็นคน
ค่ะ
perfectionist แหละเราก็รู้สึกว่าเราก็ทำดีแล้วนะดีเราดีเขาอาจจะไม่เท่ากันงั้นเรามา brainstorm ร่วมกันว่าดีที่พี่รับได้คือประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วเซตเป็น standard เพื่อให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะ perform ได้ดั่งใจพี่เขาอะไรประมาณเนี้ยนะครับอาจจะเป็น option หนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นตัวช่วยให้น้องหนิงไหมครับ
ค่ะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ขึ้นมากแบบคือเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากทั้งสองท่านนะคะเดี๋ยว ทั้งหนิงแล้วก็เพื่อนๆในทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ เอาไปปรับใช้แล้วก็เดี๋ยวลองดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ
ครับอย่าลืมไหว้พระขอพรให้ดีทุกคนดีทุกทีมนะสติอยู่กันครบสตังค์อยู่กันในกระเป๋านะคะหนิงนะ
ค่ะ
เย็นเย็นนี้เลยค่ะไหว้เย็นนี้เลย
โอเค ถูกทางแล้วค่ะอย่าลืมไหว้พระขอพรให้เพื่อนๆด้วยนะคะอย่าขอให้ตัวเองอย่างเดียวนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับโชคดีที่ยังมีหัวหน้านะครับ
ค่
ค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
ก็ <laughs> เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของการทำงานในองค์กรบางทีมันก็แก้ไม่ได้ด้วยกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งเพราะว่ามันก็คงอย่างที่บอกว่าบางทีมันมีบริบทมากมายที่เรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะคะก็คงจะต้องไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้กันนะคะก็หวังว่าวันนี้ก็คงจะได้
ครับ ใช่
เกร็ดความคิดนะคะเกร็ดเคล็ดลับบางอย่างนะคะลองไปนำกลับไปปรับใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะกับจับเข่าเม้าท์นายค่ะเพราะว่ารายการของเราคือรายการที่จะเอา guideline เพื่อให้หัวหน้างานพาลูกน้องสู่ความสำเร็จค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดรายการดีๆสนุกๆแบบนี้นะครับในตอนต่อไปนะครับและท่านไหนมีคำถามนะครับที่อยากจะให้เรา2คนตอบคำถามเรื่องหัวหน้าลูกน้องนะครับสามารถ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Beyondtraining TH นะครับขอให้คุณทำงานอย่างมีความสุขโชคดีที่ยังมีหัวหน้าครับ
จับเข่าเม้าท์นาย